ครับผมสวัสดีครับมาต่อกันคลิปที่สองเลยนะครับผมสำหรับ สูตรหวย นะครับรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมครับคลิปที่แล้วนะครับผมลงแนวทางไปนะครับสิบหน่วย สิบ สิบหน่วยล่างนะครับผมนะฮะ สิบหน่วยล่างแล้วก็ จำกัดวงเข้าไปให้แล้วนะครับผมนะครับมีเลขอยู่สี่ตัวนะครับที่เราจะเล่นนะครับผม นะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูคลิปที่สองนะครับคลิปที่สองนะครับเป็นตัวระยะสั้นนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นเป็นคลิประยะสั้นนะครับเป็น หน่วยนะครับส่วนใหญ่จะมาหน่วยนะครับผมนะครับแต่ต้องมีแน่นอนนะครับสี่สี่หางนี้นะครับผมนะฮะ อันนี้ฟันธงเลยนะครับผมว่าต้องมีแน่นอนนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมนะครับดีกว่าเราซื้อแบบไม่มีแนวทางซื้อหวานไปนะครับผมนะฮะ สูตรนี้ก็คือมีชื่อว่าสิบหน่วยล่างนะครับรัฐบาลไทยระยะสั้นนะครับสูตรสองนะครับ ดับเบิลพัทนะครับผมใช้ได้จนกว่าสูตรจะหลุดนะครับตัวนี้นะครับ นะครับผมก็ได้ดูโอกาสได้ได้มีโอกาสดูแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับผมก็เลยมาเปรียบเทียบกันนะครับผม สูตรของผมง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ อะไรยุ่งยากนะครับผมนะครับ สิบหน่วยล่างนะครับบวกกันนะครับงวดถัดไปได้เท่าไหร่นะครับเดินมาสามแต้มนะครับผมนะฮะ ลองดูนะครับผมนะครับงวดที่ออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับเดินหน้าสามครั้งนะครับ สองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับเดินหน้าสามครั้งนะครับ หกบวกสี่นะครับ หกบวกสี่เป็นสิบนะครับเดินหน้าสามครั้งนะครับ แปดบวกสามนะครับ เป็นสิบเอ็ดนะครับเดินหน้าสามครั้งนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับเดินหน้าสามครั้งนะฮะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับเดินหน้าสามครั้งนะครับ สถิติที่มาบ่อยก็คือมันจะมาหลักหน่วยนะครับผมตัวนี้นะฮะ นะครับ ชอบมาหลักหน่วย นะครับเนี่ย มันจะมาหลักหน่วยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า สอง สาม สี่เนี่ยจะมาอยู่หลักหน่วยนะครับ เด่นล่างหรือว่าจะมาหรือว่าจะมาหลักหน่วยนะครับล่างนะครับผมนะครับ อันนี้ตัวรองนะครับผมนะฮะ มีโอกาสที่มันจะมาด้วยกันไหมนะครับเมื่อเมื่อจับคู่นะครับผม จับคู่ก็จะได้ทั้งหมดสิบหกหางนะครับ จับคู่สองสูตรนี้ประกบกันนะครับตัวนี้ตัวนี้ให้มันอยู่หลักหน่วยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ให้มันอยู่หลักสิบนะครับ ตัวที่มันเด่นที่สุดเนี่ยผมให้ผมให้เจ็ดสาม เจ็ดสามกับเก้าสามนะฮะ เจ็ดสาม เจ็ดตัวนี้กับสามตัวนี้นะครับ แล้วก็เก้าสาม เจ็ดสามเก้าสามเจ็ดสี่เก้าสี่นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ มันชัดไหมเจ็ดสามเก้าสามเอ้ยตัวรองนะครับผมเจ็ดสามเก้าสามเนี่ยตัวเด่นต้องหกสองโทษทีนะครับ ลองดูนะครับ ลองลองดูนะครับผมนะครับลองใช้สูตรดู นะครับ แถวนี้มันมาบ่อยแถวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมาบ่อยเท่าไหร่สี่ก็ไม่ค่อยมานะครับแต่สาม เรียกว่าจะเป็นสามนะครับ รอดูนะครับผมนะครับพรุ่งนี้จะมีให้เห็นไหมนะฮะ เนี่ยนะครับ ผมให้เด่นหกสองนะครับผม ผมคิดว่าหกจะมานะฮะ เลขมีแต่เลขคู่นะครับผม ทุกงวดที่ออกมันจะต้องมีเลขคู่นะครับเลขคู่มาตลอดเลย เออเลขคู่เลขคู่ก็น่าจะเก้าสี่เจ็ดสี่ แต่ชอบหกสอง เราดูนะครับรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยายนนะฮะพรุ่งนี้นะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับ สี่โมงครึ่งรู้ผลนะครับ ครับโอเคครับสำหรับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสดีๆผมจะลงใน YouTube ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นลาวหรือฮานอยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่นะครับผม ก็ มีเวลาแล้วก็จะได้ลงให้ประจำนะครับผมโอเคครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับแค่ห้าหางครับ ครับผมสวัสดีครับ